สวัสดีครับผม ไวพจน์ ชาแนล มาเลาะเบิ่งน้ำยางในวันที่ใบหล่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ใบหล่นหมดเลยครับ เลาะเบิ่งน้ำยางครับ มันสิออกดีบ่ ต้นใหญ่ต้นสมควรมันก็ออกหลายอยู่ครับต้นนี้ ถือว่าต้นนี้ออกหลายอยู่ครับ ต้นใหญ่ต้นมันออกหลายมันก็ออกหลาย ต้นนี้ออกพอได้ครับ ยังออกพอได้อยู่ ต้นใหญ่ต้นสมควรพอได้ แต่อยู่ในขั้นลดอยู่ครับ ลดคือธรรมดาแล้วใบมันโลนเนาะครับ ใบมันโลนมันก็ ต้นใหญ่ต้นสมควรเนี่ยออกได้ครับ ใหญ่ต้นนี้เด้ ได้อยู่ครับ ใบโลนแล้ว มันก็ยังพอได้อยู่ นี่ครับ แถวนี้ก็ ต้นนี้หน้าตายแบบนี้ แผลแรกยังได้อยู่ครับ ขนาดแผลแรก มันก็เปิด <laughs> ปาดมื้อเช้านะครับ ต้นน้อยก็ สรุปแล้วยังออกอยู่ครับ ต้นน้อยก็ได้อยู่ ต้นปานกลาง ต้นน้อยนี่ก็ออกโอเคอยู่ครับ ออก ใส่ได้คู่ต้นนะ ต้นนี้ยังน้อยอยู่ ใบร่วงหล่นแล้ว กำลังจ่อปลงใบ ผลิดอกใหม่ใบใหม่ ออกอยู่ครับ ยังออกอยู่ ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากช่องนะครับ ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไวพจน์ ชาแนล ให้แหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ